ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมพวกผมอีกเช่นเคยนะ วันนี้ก็อยู่ในเกมของ Roblox นะผมในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า Chaos Timeline นะครับ ก็ห่างหายกับ Roblox ไปนานมากนะฮะก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมอ่ะก็ก็มีหลายอย่างเขาก็มีงานนู่นนี่นั่นนะก็ครูสั่งการบ้านอะไรเยอะแยะเลย พี่ก็ไม่ค่อยมีเวลามาทำนะผมอ่าก็ตอนนี้ก็มีการบ้านแหละเออแต่พี่ก็ยังไม่ทำไงเออยังทำไม่เสร็จประมาณนั้นมากกว่าก็ทำไปอยู่นะฮะวันนี้ผมก็ตามชื่อคลิปเราจะมารีวิวโกโจกันนะครับอ่าเดี๋ยวเราก็จะกด play ไปเลยนะครับผมโอ้โหมีคนเล่นเยอะมากนะใน Chaos Timeline นี่ยังเปิดไปแบบทดสอบอยู่ผมอ่ามีตัวมาเยอะมากครับแต่ผมจะเอาโกโจก่อนนะฮะอ่าสำหรับวันนี้ นี่โคตรเท่เป็นไงล่ะรู้สึกว่ายังทำไม่เสร็จแล้วตัวยังเหลี่ยมๆอยู่เลยน่าจะมีน้องๆมาไล่ฆ่าเราเนี่ยไม่ผมไม่แน่ใจว่าน้องๆในนี้จะรู้จักผมหรือเปล่าผมรู้สึกเซิร์ฟกระตุกมากนะฮะก็ห่างหายไปนานเลยทีเดียวครับผมแล้วก็จะมาใช้ skill เออกูใช้ skill ก่อนก็ได้ก็ผมไม่สามารถเอ่อสร้างเซิร์ฟเป็นของตัวเองได้นะเออรู้สึกแอดมินจะปรับไม่ให้สร้างเซิร์ฟเป็นของตัวเองได้แล้วแหละมา skill E นะครับผมโอ้ยโคตรเท่ดูดิมันต่อยไปขึ้นแบบสุญญากาศอะเออมันต่อยอากาศไปนะโอ้โหกระตุกมากอะเอออันนี้เป็นเพราะเซิร์ฟแบบคนเล่นเยอะมากนะฮะมากดตัว R นะครับผมอุ้ยอะไรอุ้ย What? What the fuck? ไอชิบหายกำลังทดสอบ skill เลยอ่ะโอ้โอ้ยอย่านะอย่านะ Accelerator นะอย่านะอย่าเอานะมาทดสอบ skill ตัว R ใหม่เออเออมึงอีกแล้วเหรอมึงอยู่เวลาบ่อยจังวะเฮ้ยเริ่มงุนหงิดละ <laughs> อยู่เวลาบ่อยบ่อยเออมาตัว R กันได้สิยังยังอือท่าอะไรเอ่ยโอ้เป็นการเตะศัตรูขึ้นบนฟ้าแล้วก็เตะลงมานะโอ้โหโคตรเท่อย่านะอย่า Accelerator อย่านะเออ skill ตัว T ดิอะไร T ไม่มีอาตีธรรมดาผมคลิกซ้ายนะโอเคประมาณนี้นะผม skill ตัว Y เฮ้ยเดี๋ยวมันต่อยจะมีแบบพลังสุญญากาศหรือเปล่าวะเออเป็นอะไรสีฟ้าๆเออผมเรียกไม่ถูกนะฮะลองระยะไกลดูนะลองระยะไกลดูเฮ้ยโดนว่ะอุ้ยใช้ได้เลยเนี่ยเออ skill นี้ใช้ได้ว่ะคือตัวนี้ผมไม่ทำการเตรียมอะไรนะคือแบบมาทำสดๆเลยผมเพิ่งเข้ามานะผมเพิ่งแบบไปวิ่งออกกำลังกายมาไงเออวิ่งออกกลับมาปุ๊บเห็นเซิร์ฟว่าจะเล่น Roblox ซะหน่อยหันกลับมาเฮ้ย Chaos Timeline มีคนเล่นว่ะเออโอ้โหโอ้โหโคตรเท่โอ้ย skill ไหนเราต้องลองเราต้องกดมั่วๆไปเราเจอเราเจอเออเราลองใช้ระยะไกลผม skill ตัว Y แล้วผมชอบมากเลยถึงมาโอ้เป็นการมันไปขึ้นพลังปล่อยไปแล้วโดนตัวเออไปใช้ได้ใช่แต่จะช้าไปหน่อยมาตัว F น่าเป็นการบล็อกนะอุ้ยถ้าบล็อกโคตรเท่อะดูดิเออเหมือนเคลือบฮาคิเลยแต่เป็นฮาคิขาวอ่ะเออฮาคิเอ้ยเล่นฮาคิกับเลลี่ไหมนี่เอ ยอดไปตัว G เฮ้ย
<laughs> 大丈夫でしょ。
เฮ้ย เฮ้ย
だって君
อะไรเฮ้ยอะไรอะ
弱いもん。
อะไรวะ เรามากดวิ่งกันนะครับผมอ่าถ้าวิ่งเขาก็ประมาณนี้เนาะอ่า อันนี้มันชื่ออะไรผมไม่รู้อ่ะเออ สไลด์ตัวนี้ผมไม่รู้มันชื่อว่าอะไรวะเดี๋ยวผมค่อยไปหาข้อมูลแล้วกันอ่าเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ก่อน มาแล้วก็กดตัว Q ผมน่าจะเป็นการแปลงร่างนะน่าจะมี ฮึบเฮ้ยโคตรหล่อหล่อมันพี่เลยครับน้องๆเป็นไงหล่อพี่เลยมาตัว E กันบ้าง skill จะเปลี่ยนหรือเปล่า What? What the fuck? หลุดเฉย เออหลุดเฉยแล้วคือแอดมินนะผมเป็นเพื่อนไอ้เฟรมนะอ่าเพื่อนผมมันรีเซิร์ฟทำเพื่อต่อยต่อยใส่ปะเออ ดีจ้ะได้เจอกันนานจำเราแล้วเปล่าโอ้โหจำไม่ได้ชัวร์เออปล่อยไปแล้วกันมากำลังแปลงร่างเถอะมากดใหม่ นี่คนหล่อมา อย่ากระตุกดิเฮ้ยพวกมึงค่อยๆเล่นดินะกดตัว E กันบ้างนะ อะไร เดี๋ยวไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ มันมีออร่าออกมานะผมเฮ้ยเท่เท่เท่แต่ไม่รู้ใช้อะไรเออถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ใต้ล่างให้ผมได้นะเออคอมเมนต์ได้นะครับผม มามา skill ตัว R นะครับผม อุ้ย อุ้ย เฮ้ยโคตรเท่ใครเห็นบ้าง โคตรเฟี้ยวอ่ะตัว R โอ้โห โคตรสุด โคตรสุดเลยอุ้ยชอบชอบเอามาลองลองมา กูดาวนานแน่ๆเลย ตอนนี้ผมแอดมินก็เรียกเออไออะไรนะไอไปทัดทั้งทั้งปะเออทักเออที่ในสกัสในสกัสแตนคลิปแรกๆผมลงคลิปเลยนะครับผมอ่ะเออปล่อยไปเออ พวกมึงค่อยๆดิกระตุกเออนะตัวทีบ้าง โอมอุ้ยอะไรอุ้ยโคตรเฟี้ยว ผมชอบมากตัวอาผมชอบสุดละเนี่ยดูดิ แล้วก็ระเบิดโป้งโคตรเท่ไม่มีตัวนี้เท่สุดละตั้งแต่เล่นมาลองมาก็ด่ากันหมดอ่ะอืมโงกุนอ่ะอืม มา skill ตัว Y นะครับผม อุ้ยอุ้ยอะไรนี่โคตรเท่โคตรเท่เลย โอ้ ultimate บอนนี่ โคตรสุด โคตรเฟี้ยว ไปตัว G อะไรอุ้ยอันนั้นเปล่าไม่ใช่ของกูด้วยเออเอาเออเว้นไว้ก่อนแล้วกันเป็นตัว H แล้วกันรอบนี้ ตัว H ไม่มีนะโอ้ยพวกมึงเบาๆดิเฮ้ยกระตุกแล้วเนี่ย มามาลอง skill ตัว G ไหม มันเป็นการกระทืบ
What? What the fuck?
ว่าไม่มีเวลาทำเพื่อแล้วเดี๋ยวกระทืบเลยกระทืบเลยฮะ กระทืบเลยเนาะแล้วก็จะไปดู skill ตัว G กันบ้างอ่าระยะใกล้นะนี่อุ้ย
領域展開。
วิโคตรเท่แอนิเมชันโคตรสวยอะดูดิทุกคน
無料空所。
ดูแอนิเมชันดิโอ้โหโคตรเท่ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์เอ้ยเออผมขอปิดเสียงแล้วกันลิขสิทธิ์ขึ้นนะครับโอ้โหนี่ครับคือ dummy นะอุ้ยสวยมากเฮ้ยทุกคนดูถ้าใครอยากรู้เสียงเต็มๆก็เข้ามาเล่นได้แล้วผมจะทิ้งลิงก์ให้ครับผมพี่ไม่อยากเปิดเสียงว่าเดี๋ยวลิขสิทธิ์ขึ้นนะถ้าลิขสิทธิ์ขึ้นนี่พี่จะติดแดงไม่ใช่ติดเหลืองนะไอ้พวกเพลงแบบเนี้ยติดแดงคือน้องๆไม่สามารถดูคลิปพี่ต่อได้อะถ้าติดเหลืองก็คือตัวน้องก็จะดูได้แต่พี่จับไม่ได้เงินนะครับผมคือจะไม่รับจับรายได้จากคลิปนี้นี่เองอ่าติดเหลืองพี่ไม่ค่อยว่าหรอกแต่ติดแดงนี่สิปัญหาของพี่เลยโอ้ skill โคตรอลังการอะดูดิถ้าใครอยากรู้จริงใครใครถ้าใครอยากเห็น skill เต็มไม่ยี่เสร็จเต็มก็มาเล่นได้นะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ให้นะครับผมอ่าภารกิจต่อไปล่าแอดมินดูนะครับน้องๆพี่ทำการทักแอดมินไปนะดูแอดมินตอบดูดูมันตอบกับพี่แบบนี้เรายอมไม่ได้นะพี่จะเปิด burst mode ใส่มันโอ้โหจะเปิดแอดมินเนี่ยทำไมพวกมึงแบบหยุดอะไรดียังวะเออเดี๋ยวคือมีคนต่างชาติมาเล่นเยอะมากทั้งจีนทั้งเกาหลีโอ้โหเยอะไปหมดนี่แอดมินหล่อคือมึงโดนกูจะได้ใส่แอดมินไหมนะตอนเนี้ยเออมึงหยุดเวลากันบ่อยบ่อยเออเออกูขอแอดมินเถอะเดฟเอาไว้เอาเถอะเบฟเออปอมระเบิดไปดิรู้สึกไม่ขนาดกับร่างนี้เอ็มินจะตายไม่จะตาย last shot มันคืออะไรอ่ะโอ้โหรู้ละ skill E คืออะไรเพิ่มเลือดนี่เองโอ้โหบังอาจมึงมาอ่านร้านกูเหรอเออรักโกคูแบ็กมึงจะเอาไงบังอาจนักเนาะบังอาจมึงบังอาจกูยอมไม่ได้มึงจะตายมึงจะตายใช่ไหมกูยอมไม่ได้กูยอมไม่ได้แตกแตกมา last shot แอดมินเหรอกูจะใส่แอดมินแอดมินอยู่ไหนวะแอดมินเฮ้ยแอดมินเอาแค่นี้กี่มาไอ้เฟรมอ่ะเออแอดมินเฟรมอ่ะเพื่อนผมผมถามว่ามีตัวอะไรทำเสร็จบ้างมันบอกว่ายังไม่เสร็จมันตอแหลมากเลยอ่ะมันตอแหลเออเดี๋ยวเดี๋ยวจบคลิปนี้นะจบคลิปนี้เดี๋ยวผมจะทักไปหามันอืมตอนนี้มันอยู่อุดรอืมคานกี่แล้วไงฮะไม่สนละคาได้กี่วัดเท่เหรอมาให้ตัวละครมาแอดรีวิวเหรอมันเท่เหรอใครเป็นคนโปรโมทพวกพี่นี่ไงเออไม่มาใส่กูได้แอดมินได้ไม่ใจเลยไอ้เฟรมก็ไม่ว่างนะเออจะเรียกไอ้เฟรมมาอัดด้วยมันก็ไม่ว่างอ่ะใส่แอดมินเนี่ยตอนเนี้ยคิดอย่างเดียวไม่มาใส่ดิ <laughs> มันเนียมไหมวะโอ๊ยโอ๊ยเพิ่มเลือดก่อนครับน้องอ่าตอนนี้เพิ่มเลือดได้ไม่ต้องมึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหม บง อืมนี่มา เฮ้ยพี่มันเหนียวไหมวะให้พี่โคตรจากเลยอะครับน้องๆอืม เฮ้ยมันจะโดนกูเฮ้ยเออสวยๆเออ แอดมิน กูเริ่มหงุดหงิดแอดมินละ อือยิงดักหน้าแม่งเลย โดนใครโดนอยู่ มาดิเฮ้ยมาดิ มาดิเฮ้ยมาดิเฮ้ยระเบิดก็ระเบิดใส่กันดิเฮ้ยเพิ่มเลือดก่อนมาดิ มาดิ เออโดนโป้ง เอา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 ตกใจ โง่คุณไม่ ชอบยุ่งว่ะเออสวยสวยเยอะสวยอยู่ โดดอยู่นิ่งๆหรอ อยู่นิ่งๆหรอเออ โดนไปดิเอาเอา แปลงร่างทำเพื่อเอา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  หาเรื่อง โป้งโอ้ยระเบิดไม่ทัน โอ้ย แรงว่ะ ระเบิดโป้ง แตกเอาไงเฮ้ย มันพิมพ์อะไรอ่ะ ว่าผมขอคาเนกิละมันจะให้เหมือนแอดมินเฟรมไหมไหนด้วยเลย หลังจากที่เราหนีจากแอดมินแอดมินแบบจะแบนเราอ่ะเออแบบเราขอคาเนกิแล้วก็จะแบนอ่ะเออเดี๋ยวเราขอไอ้เฟรมดีกว่านะอืมเดี๋ยวเราจะไม่โดนแบนเออแอดมินเออแบบจะร้ายอ่ะเออ ตอนนี้ผมเราก็ทำการโพสต์แบบประกาศในชุมชนหรือกลุ่มของเรานะกลุ่ม Chaos Timeline ของเราที่ใครอยากจะล่าผมนะก็มาได้ครับผมอ่ะคือผมประกาศแล้ววันเนี้ยสองทุ่มมาตอนนี้ก็จะสองทุ่มไปแหละประมาณหนึ่งทุ่มห้าสิบเก้าละ <laughs> อีกหนึ่งนาทีมาดิผมจะรอดูว่าใครจะล่าผมบ้างนะมาแล้วหนึ่งนี่มาแล้วหนึ่ง มาแล้วเดี๋ยวตอนนี้มี skill อะไรบ้างวะลืม <laughs> มีอะไรบ้างวะ อ๋อจำได้ละ โอเคขั้นแรกนะน้องเขามาแล้วใช่ไหมเราก็เปิดก่อนเลยเปิดก่อนเลยเอา โอ้งเดี๋ยว เอามาต่อยไม่ได้ปะโอ้บักเกมดี เกมดีขึ้น ผมไม่รอ พี่ไม่รอโอ้เกือบโดน โป้ง <laughs> เปิดก่อนได้เปรียบนะน้อง เออโดนสองหมัดโดนไปสองหมัดได้ดิเฮ้ยแปลกอ่ะเปิดหมดละเอาดิปุ๊บนี่เปิดเอาบ้างเอาคืน โป้งโอ้ยท่านนี้แรงท่านนี้แรงจริงผม skill วายอ่ะโคตรแรงอ่ะ อันนี้แรงจริงอะ อืมไม่โดน มาดิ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 คิดว่าห้าวเหรอเจงเหรอ เจงเหรอโอ้ย อุ้ยอุ้ยอันนี้คืออะไรผมไม่แน่ใจนะเนี่ย ถ้ามี skill stun นี่สุดยอดมาเลยตัวเนี้ย เอาโรยเพิ่มเลือดโอเคเพิ่มเลือดไปเลยถอยก่อน บล็อกบล็อกบล็อกโชว์บล็อกโชว์บล็อกโชว์เข้ามาเลยครับ เฮ้ยพยายามดิโค้งโดนจะตายจะตายนะจะตายนะ อุ้ยอุ้ยไม่โดนอะไร อะไรครับอะไรครับวิ่งไม่เข้ามาใกล้อีกนิดนี่โดนนะน้อง โอ้ยไม่ได้แดกไม่ได้แดกประมาณนี้อ่ะผมดักไว้เลยนี่ประมาณนี้ โดนปะไม่โดนว่ะ อ้อมอ้อมอ้อม อ้อม อ้อมฮึบวีเกือบโดนทำให้ตายใหญ่ โป้ง อุ้ยมันสู้ยากว่ะตัวเนี้ย เอ้ยแลกกันไปดิเออ อีกก่อนวิ่ง ต่อยไปก่อนเลยดิ มาดิครับ เออโดนโดนคว้างเอ้ยโอ้ยผมผมเจอ combo ละพี่เจอ combo แล้วเนาะ เราจะเจอ combo มาละเจอ combo เออเออเอาดิ เอาค้างเอา เกือบอุ้ยอุ้ย เออแลกกันดิ combo นี้ต่อมาตรงนี้ ยิงเผื่อเลยเผื่อเลยดักไว้เลยนี่ จะตายตายตาย วิ่งใส่วิ่งใส่เลยอุ้ยเกือบถึงเกือบโดนทำให้ตายอ่ะละ ตายว่ะทุบเลือกก่อนโอเค ตึงตัวนี้ตึงว่ะ ตึงมากตึงมาก ตัวนี้ผมยอมรับเลยพอดีมาตรงนี้ดักไว้เลยนี่ผมรู้ไงพี่รู้ไงก็พี่เก่งอ่ะเออพี่เก่งไง จะตายแล้วหรอจะตายแล้วหรอ เออ เออเอาเปิดบ้างเปิดบ้าง เปิดบ้างอุ้ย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 เดี๋ยวคุณมาไง คุณมาไง นี่ ไง เอาไงอ่ะ อุ้ยตึงจังวะ อุ้ยอุ้ย โอ้ยจะตาย โอ้ยจะตายวะ อุ้ย เป็นหมาใกล้วะ โอ้ยโอ้ยจะตายชิบหายชิบหายไอ้ไอ้ตายตายเกือบ เออ โอ้ย ชิบหายแล้วไม่ตายหมดโอ้โห โดนไหมเนี่ยเกือบโอ้ถ้าไม่ตายแบบ cooldown อยู่อ่ะถ้าไม่ cooldown เสร็จ ตุ้มโอ้โหตายโอ้โหอีกนิดเดียว ตอนนี้เราก็ย้ายเซิร์ฟนี้จากน้องคนหน้าแล้วกันน้องนั้นเก่งเกินเอ้ย ไม่ได้ไหว อืมแต่ผมขอเอาคนแถวนี้กันอย่างเช่น ไอแอดมินอะไรแบบเนี้ยเออ แอดมินจ๋า แอดมินจ๋าเอาโอ้โห แอดมิน ถึงแอดมินมากเลยอ่ะอืม
แอดมินมากเลยอืม แอดมินมากเลยอืม
What เอ้ยมันแรงเกินนะ ไอ้มีมันแรงเกินไปนะเฮ้ยอันนี้จริง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยมันแรงมากอันนี้จริงอันนี้มันแรงจริงเอาหมาไม่ได้วะ โอ้ยโดนตัวอะไรไม่รู้ โอ้ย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 โอ้โหดัมมี่เอมินตัวนี้ attacking โอ้โห ไอเวนเดี๋ยวแอดมินแอดมิน attacking เหรอ มึง attack ใครวะ บังอาจ ไอ้ดาโก้ดิ ไอ้ดาโก้ ดาโก้ หือ อยากใส่ดาโก้พอดีอ่ะพอดีดาโก้อ่ะดาโก้ก็มาดิครับ อยากไฟแอดมินอยู่แล้วมาเด้ ก็มาเด้ก็มาเด้แอดมินเอาไงอะฮะฮะฮะโอ้ยมีแอดมินแบบถอยอะ แอดมินไม่หนีกู เออมาดิมา มา นะ เตะทับโอ้ What the fuck ว่าแอดมินโกงไปละเฮ้ยตีเราหมัดเดียวตายอ่ะ เฮ้ยจริงเฮ้ยมีโกงไอ้มีโกง ไอ้มีโปรอ่ะเฮ้ยไอ้มีโปรเปล่าไอ้มีโปรเปล่าเฮ้ย มึงจะตายโว้ย ขอหลับบุญตาวันเนี้ยขอให้หลับฝันดีอ่ะใครแอดมินได้ วันเนี้ยใครมินได้หลับฝันดีเลย แอดมินตายแต่กูไม่ได้ค่ะ แอดมิน ขอสักรอบไม่ยอมไม่ยอม อือ ไม่ยอมอ่ะแอดมินไม่ตายแล้วนอนไม่หลับ เออ มึงลงมาดิเฮ้ย เออ ไม่ฆ่าให้ดีดิ
แอดมินเอ้ยมาให้ข่าเลยดิเอ้ยโอ๊ยโอ๊ย แม่งเราแอดมินโคตรโกงเอ้ยจริงเราเป็นแอดมินเราก็ไม่ยอมแพ้เราไม่ยอมแพ้ แอดมินเก่งมึงเป็นขาเราเป็นเก่งเหรอเอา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 
โฮล่าเหรอมึงอ่านโฮล่าใช่เหรอ เฮ้ยนี่ว่าใครนะฮะ ไอ้เกมโบเลยนะเฮ้ยคือแตก โอ้กูหลับฝันดีแล้วกูหลับฝันดีแล้วไอ้พินตายหลับฝันดีแล้วเฮ้ยเฮ้ยไอ้ตัวนี้ ไอ้ไอ้ มันกำลังเกิดโอ้ยโอ้ยมันกำลังจะเกิดไม่ได้ ไม่ได้บอกเลย อือเออโอ้ยบางอาจนะบางอาจนะผมอยากลองทำให้ตายมันจะแรงแค่ไหนวะ อือไม่รู้อ่ะไอ้โอ้ยโอ้ยไอ้เผลอเผลอเล่นที่เผลอไอ้นี่บางอะเล่นที่เผลอโอ้ยโดนสองฮึบไม่ได้แดกฮ่าฮ่า อือขอตัวนี้ก่อนขอปิดฉากคือขอฆ่าก่อนตัวหนึ่ง มาดิครับอืมเฉียด ระเบิดโป้งระเบิดโป้งมาเนี่ยล่ะเออเอาไงมาดิเอามาดิโอ้ยโอ้ยแม่นแม่นโอ้ยสวยสวยสวย support สวยเออ support สวยโอ้ยลืมไปเราไม่ได้แปลงละถอยถอยก่อน ใจเย็น อ๋อถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนอันนี้อันตราย ยอด วิ วิเอาตัวตายก่อนเอาไป วิ วัดยบโอ้ยเกือบ ป้องมาขึ้นสุญญากาศไป ป้องระเบิดตัวเองไปก่อนอุ้ยไม่โดนไม่โดนแล้วเนาะโดนโดน ตายตัวเองก็เถอะถือว่าเราฆ่าแล้วกันเฮ้ยสวย เออเอากูเข้ามาในวงกูอยู่เวลาด้วยเหรอผมไม่น่าเข้ามาเลย โอ้ยเออสวยสวยโดนสองอยู่ โอ้ยมึงตีกูถูกคนด้วยเว้ย เออระเบิดไปดิ จะแตกก็ไม่เหรอจะแตกแล้วไม่ใช่หรอโป้งแตกหนึ่ง โคตรเหนื่อย โอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฉียดเฉียดหัวเลย โป้งเข้ามาดูนะ สวย โอ้โหแล้วแล้วมันลุมกูเอ้ยแอดมินช่วยหน่อยแอดมินแอดมินผมขอโทษแอดมิน รักเราเพื่อนกัน ไว้ไม่โดน นี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่โดนไอ้ นี่โดนท้าไม่ตายใครไม่รู้ ใครวะ เออผมอยากรู้ใครโดนท้าไม่ตายเราอะ
無料空所。
Infinity Void Void เหรอใครวะโดนท้าไม่ตายอะอยากรู้มากเลยอะ โอ้นี่ไงยืดถึงเวลาล้างแค้นน่าจะตายแล้วทำนี้น่าจะแรงแหละ ไหนดูดิมีลิขสิทธิ์ไหม ไม่น่ามีนะเออผมว่าน่าไม่น่ามีหรอกลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์อะ
ここは無下限の内側。
กูว่าลิขสิทธิ์ตรงนี้แหละ เนี่ยลิขสิทธิ์ไอ้คำพูดนี่แหละเนี่ย นี่แหละ เออไม่ลิขสิทธิ์ตรงไหนคำพูดนี่แหละครับลิขสิทธิ์ไอ้พวกเสียงกินเนี่ยมันสั้นไงไม่ถึงสิบห้าวิมันไม่น่าดูลิขสิทธิ์ ถ้าใครอยากรู้ตัวเต็มมันเป็นยังไงก็เออนี่ โคตรเท่ โอ้เท่จัด ตัวรักเกมนี้เลย โอ้ยกูอวยกันไปเป้าไม่ละอวยหรอกเฮ้ยเกมมาขอดีอ่ะอืม ทำไงได้โอ้โหกูโดนสตาร์สอง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม คลิปนี้ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมก็คนนี้คือ เอฟ ซี ผมตั้งแต่ตีตั้งแต่เอ่อซากุระสแตนเลยนะก็ขอบคุณน้องเขามากนะครับผม อ่า โอ้ ดีมาก เออ น้องเขาบอกให้ปิดเสียงไว้ โอเค ขอบคุณครับ อ่ะแล้วปิดเสียงไว้ คลิปนี้ก็ขอบคุณน้องเขามากนะ ก็ไม่มีอะไรบ๊ายบาย สวัสดีครับ ถ้าใครอยากเจอผมแล้วก็จะมีอัดคลิปต่อไปนะ ในวันที่ เอาเป็น วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันนี้วันที่สี่ป่ะสี่หรือห้าแหละ ขอเป็นพรุ่งนี้สมมติวันที่ห้านะ เออ สมมติแล้วกัน พรุ่งนี้เป็นวันที่หกไง เออ ผมจะอัดคลิปวันที่หกแล้วกัน ในเราประมาณ เดี๋ยวเดี๋ยวผมประกาศในชุมนุมนะครับผมนะ ไม่ก็กลุ่มนะฮะ อ่า ผมจะอัดคลิปของต้นนี้แล้วกัน ผมไม่รู้ว่าอ่านชื่อไม่ออกละ เออ เดี๋ยวค่อยมาอ่านชื่อว่ากัน ก็คลิปนี้ก็กระทืบไลค์ถึง ยี่สิบ ไลค์เหมือนเดิมนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ